ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับห่างหายไปนานนะครับร้านแม็กนัมซาวด์นะครับผมช่วงนี้ติดภารกิจนะฮะ ก็เลยทิ้งช่วงไปนานพอสมควรนะครับ ก่อนอื่นนะครับสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับผม โชคดีมีชัยกันทั่วหน้านะครับก่อนอื่นนะครับร้านแม็กนัมซาวด์นะครับรับซื้อนะครับรับซื้อขายนะครับรับซื้อขาย ครับรับซื้อเครื่องเสียงยกชุดนะครับพี่น้องท่านใดที่จะต้องการขายเครื่องเสียงยกชุดนะครับ ติดต่อมาทางร้านได้เลยนะครับทางร้านยินดีไปรับถึงที่ถึงบ้านท่านเลยนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ ID Line พร้อมนะครับผมพี่น้องมาดูสินค้าตัวแรกกันเลยนะครับเป็นตู้ PS 12 นิ้วนะครับ PS 12 นิ้วพร้อมดังกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ เสียงแหลมจะเป็นแหลมคอมนะครับก็มี network พร้อมนะครับ พี่น้องดูนะครับด้านล่าง นะครับประมาณนี้นะครับ พี่น้องดู มีเข้ามา2ใบนะครับมีเบาเสียบเรียบร้อยนะครับ มาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับนะครับ ด้านหลังนะครับ speakon แบบนี้เลยเรียบร้อยนะครับ พร้อมดังครับตู้พร้อมดังนะครับตู้พร้อมดังนะครับใบละ 2,200 บาทนะครับ ใบละ 2,200 บาทนะครับขาตั้งนะครับขาตั้งเป็นเหล็กนะครับ อย่างดีนะครับพี่น้องตัวละ350 บาทนะครับตัวละ350 บาทนะครับย้อนแสงนิดหนึ่งเนาะ พี่น้องมาต่อที่ power amp นะครับตัวนี้โอ้แสงย้อนนะครับตอนนี้ แสงกำลังส่องเลยเอา Crest Audio นะครับ CA9 งาน USA แท้นะครับตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับพี่น้องใช้งานได้ปกตินะครับ เสียงดีนะครับเสียงหวานมากนะครับ นี่นะครับมาดูด้านหลังนะครับ พี่น้อง แสงย้อนนิดหนึ่งนะฮะ ก็จะมีสนิมขึ้น บนฝานะครับตามขอบนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะพี่น้องไปเก็บสีเอานะครับก็จะสวยเลยนะครับผม นะครับตัวนี้นะครับ เป็นแบบหมุนนะครับก็เลยใส่ speakon ไว้แบบนี้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับตัวนี้ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับ Crest Audio CA9 นะครับพี่น้อง ตู้ RCF นะครับ RCF JBL นะครับ15 นิ้วนะครับ สภาพสวยนะครับอันนี้ฝุ่นนะครับสภาพสวยๆนะครับ พี่น้องนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเสียงดีนะครับดอกเดิมๆนะครับ ตัวนี้นะครับมีเข้ามา2ใบนะครับ2ใบนะครับ นี่นะครับผมRCF นะครับ JBL นะครับตัวนี้ 3,800 บาทนะครับ 3,800 บาทนะครับพร้อมดังนะครับดอกเดิมๆนะครับสวยๆนะครับผม มาที่งานแบรนด์นะครับActive Yamaha นะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ Active Yamaha ใบนี้เจ้าของเดิมซื้อมา 40,000 กว่าบาทนะครับ 40,000 กว่าบาทนะครับสภาพสวยมากเลยนะครับ ไร้ริ้วรอยนะครับมีแค่ฝุ่นนะครับคราบฝุ่นจับนะครับ Active Yamaha ตัวนี้เป็นของแท้นะครับของแท้นะครับเจ้าของเดิมซื้อมา 40,000 กว่าบาทนะครับใบนี้นะครับ ใบเดียวนะครับใบเดียวนะครับด้านหลังนะครับพี่น้องนะครับ นี่นะครับยามาฮ่าแท้นะครับ Active Yamaha นะครับดอกเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผมของใหม่นะครับ 40,000 กว่าบาทนะครับ ราคามือสองตัวนี้นะครับ 15,000 บาทนะครับ 15,000 บาทนะครับ นะครับผมพี่น้องมาดู นะครับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น AJH นะครับ7004นะครับเครื่องเดิมๆนะครับ 10,500 บาทนะครับ 10,500 บาทนะครับ แล้วก็ NTS นะครับมี2แท่นนะครับ NTS PA 800นะครับ PA 800 แท่นละ 4,500 บาทนะครับแท่นละ 4,500 บาทนะครับ ครอสนะครับ BSS นะครับรุ่น360นะครับการ์ดความถี่100ครับตัวนี้นะครับ เป็นงานอังกฤษแท้นะครับงานอังกฤษแท้เสียง สายปิ้งนะครับพี่น้องนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ BSS นะครับรุ่น360นะครับ เป็นการ์ดความถี่100นะครับตัวนี้นะครับ 5,900 บาทนะครับ 5,900 บาทนะครับ ครอสดิจิตอลนะครับ DBX นะครับเป็นของแท้เหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ เป็น Diverrec PA นะครับ ตัวนี้ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับ เอามาที่เสียงแหลมกันหน่อยครับเสียงแหลมนะครับ เสียงแหลม D750 นะครับ D750 นะครับไว้แท้นะครับไว้แท้ ถ้าพร้อมปากนะครับพร้อมปาก เป็นปากลายเลยแบบนี้นะครับพี่น้องโอ้โหหนักนะฮะ พร้อมปากมีเนียมนะครับ 1,800 บาทนะครับ 1,800 บาทนะครับหรือพี่น้องท่านใดต้องการจะแยกปากแยก ตูดก็ได้นะครับเฉพาะตูดนี่ 1,450 บาทนะครับ ตูด 1,450 บาทนะครับปากก็450 บาทนะครับปาก450 บาทนะครับพี่น้องครับ ปากก็มีอยู่หลายปากอยู่ครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม นะครับเวลามันจะยาวนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับQSC นะครับ QSC นะครับ Pro 2,400 วัตต์นะครับ นะครับรุ่น PLX นะครับ2402นะครับตัวนี้เป็นงาน USA แท้นะครับเสียงหวาน ฉ่ำมากเลยนะครับผมQSC นะครับ ตัวนี้ 11,500 บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับผมนะครับเครื่องน้ำเดิมนะครับ เป็นงาน USA นะครับพี่น้องท่านใดที่ต้องการชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ติดต่อหลังไมค์เข้ามานะครับพอดีคลิปถ้า ไม่งั้นคลิปมันจะยาวนะครับผมรวบๆไปเลยนะครับเอา HD 12,000นะครับ A-Lab นะครับ A-Lab มี2แท่นนะครับ A-Lab 2แท่นครับรุ่น HD 12,000ครับตัวนี้สเปคแรงนะครับ 4,000 วัตต์ที่ CO นะครับตัวนี้โอ้โหเสียงกลางก็ ชัดโด่งดังมากนะครับตัวนี้เสียงเบสก็แน่นหนึบนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจนะครับแท่นละ 16,500 บาทนะครับ 16,500 บาทนะครับ A-Lab นะครับ HD 12,000นะครับผม นะครับมาต่อที่ cross นะครับ cross Behringer นะครับเป็น cross 2ทางนะครับตัวนี้นะครับ เช็คเบื้องต้นนี้ ดังอยู่ข้างเดียวนะครับดังอยู่ข้างเดียวนะครับพี่น้อง ปล่อยราคาช่างไปเลยนะครับพี่น้องเอาไปเช็คเอาเองนะครับตีเป็นของเสียนะครับตีเป็นของเสียไปเลยนะครับ Behringer 2ทางนะครับ ครับพี่น้องดูนะครับ เป็นของแท้นะครับเป็นของแท้นะครับ ครับ cross Behringer 2ทางของแท้ตีเป็นงานช่างนะครับงานเสียนะครับ พี่น้องเอาไปเช็คเอาเองนะครับใครรับได้ก็ เอาไปนะครับ900 บาทนะครับ900 บาทนะครับพี่น้อง900 บาทนะครับ ครับมาดูแล้วก็ตัวนี้จะเป็น feedback นะครับ ผมก็ไม่เคยใช้งานนะครับมาปรับยังไงยังไงนะครับพี่น้องท่านใดเคยใช้ก็ สภาพสวยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่า ผมลองแล้วผมไม่รู้ปรับแบบไหนนะครับเพราะว่าผมไม่เคยใช้งานนะครับแต่ว่าเสียบแล้วดังนะครับ หน้าจอประมาณนี้นะครับ feedback หรือว่าอะไรกันหอนอะไรสักอย่างเนาะครับเนาะพี่น้องด้านหลังครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เอา 1,200 บาทพอครับ 1,200 บาทนะครับ 1,200 บาทนะครับนี่นะครับผม ยี่ห้อนี้เลยนะครับ พี่น้องนะครับ 1,200 บาทนะครับ feedback นะครับ การหอนนะครับ ครับตัวต่อไปนะครับเป็น cross NPE นะครับ cross NPE 3 ทางนะครับ รุ่นดังเดิมเลยนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับ cross 3ทาง NPE นะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลัง ประมาณนี้นะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ เป็นรุ่นดังเดิมนะครับแต่ก่อนเลยตัวนี้เสียงดีนะครับเสียงดีนะครับข้อ3ทางนะครับ พี่น้องมาดูไส้ในกันเลยครับ ให้ดูไส้ในกันนะครับ นี่นะครับไส้นะครับ ไส้เน้นๆนะครับแน่นๆนะครับพี่น้องตัวนี้ 1,400 บาทนะครับ 1,400 บาทนะครับ ครอส3ทาง NPE นะครับ1,400 บาทนะครับ ต่อไปเป็น EQ DBX นะครับ EQ DBX สไลด์ยาวนะครับ รุ่น 1231 นะครับตัวนี้นะครับโอ้เสียงดีมากนะครับตัวนี้ เป็นงานเกรด USA นะครับงานเกรด USA นะครับโลโก้คมชัดนะครับผม มาดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไส้ในกันนะครับ นี่ด้านหลังนะครับพี่น้องนะครับ นะครับ Made in USA นะครับตัวนี้นะครับพี่น้องมาดูไส้ในนะครับ ผมไม่ได้การันตีว่าเป็นของแท้นะครับแต่ให้ดูไส้ในกันเลยนะครับ นะครับ ใส่ในแน่นๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับประมาณนี้นะครับผมพี่น้องนะครับพี่น้องดูเอานะครับ การันตีว่าเสียงดีแน่นอนนะครับ DBX นะครับ EQ DBX ตัวนี้นะครับ 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทนะครับสภาพยังสวยอยู่นะครับ นี่นะครับ ครับ 2,900 บาทนะครับ โอเคนะครับผม ครับมาที่มิกยามาฮ่านะครับยามาฮ่าแท้นะครับตัวนี้นะครับรุ่น MG 124 CX นะครับเป็นยามาฮ่าแท้นะครับ อะแดปเตอร์เดิมๆแท้ๆนะครับพี่น้อง ตัวนี้มีตำหนินะครับ มีตำหนิตรงไหนนะครับ ปุ่มกดนะครับปุ่มกด ตัวนี้จะดังตุบตับออกลำโพงเวลากดนะครับ แล้วก็ main LR นะครับดังไม่เท่ากันนะครับ main LR นะครับเส้นสัญญาณออกไปนะครับ ซ้ายขวาดังไม่ค่อยเท่ากันนะครับ นอกนั้นดังทุกช่องนะครับเอฟเฟกต์ออกปกตินะครับ พี่น้องสภาพนี้ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะครับยามาฮ่าแท้นะครับ 4,000 บาทดังทุกช่องนะครับดังทุกช่องนะครับ ตำหนิตามที่ ในคลิปเลยนะครับผม มาที่ Soundcraft นะครับ Spirit E8 นะครับตัวนี้ Soundcraft แท้นะครับตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เสียงหนาชัดใสนะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับพี่น้อง Soundcraft แท้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ครับมาดูแอมประกอบนะครับแอมประกอบตั้ม power นะครับตัวนี้เป็นรุ่น i 600 วัตต์นะครับพี่น้องดูไส้ในกันเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ นี่นะครับพี่น้องนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ ไฟ 65 โวลต์นะครับนี่วงจร AB นะครับ ภาคขยายเสียงใสเสียงชัดนะครับรุ่นนี้นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับผม ตัวนี้ 5,000 บาทถ้วนนะครับ 5,000 บาทถ้วนสภาพสวยๆเลยนะครับ ใส่แน่นๆแบบนี้นะครับผม5,000 บาทถ้วนนะครับ สภาพสวยนะครับต่อตัวล่างจะเป็น HT 1800นะครับของ Music Sound นะครับ ตัวนี้ก็ 8,900 บาทนะครับ 8,900 บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับพี่น้องนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ นะครับผม พี่น้องดูนะครับ นะครับตัวนี้เป็นมิกเซอร์ยามาฮ่านะครับ ขออภัยนะครับขออภัยไม่ใช่ยามาฮ่านะครับ มิกเซอร์แฟนนี่นะครับแฟนนี่นะครับ FN 1288นะครับตัวนี้นะครับ มีเอฟเฟกนะครับมีอีควอไลเซอร์นะครับ มีทั้งหมด10 12 10 13 ช่องนะครับ13 ช่องนะครับ ดังทุกช่องนะครับเสียงดีสภาพสวยนะครับ ใช้งานปกติทุกช่องนะครับตัวนี้นะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ พี่น้อง มาดูที่ Power Amp 4 Channel นะครับตัวนี้สาวก FA นะครับ FA นะครับ รุ่น D4XT นะครับ Evo นะครับ สภาพโอ้โหสภาพเหมือนมือหนึ่งก็ว่าได้นะครับ ซื้อมือสองได้ของมือหนึ่งไปเลยนะครับตัวนี้นะครับ 19,900 บาทนะครับ 19,900 บาทนะครับสภาพสวยมากนะครับพี่น้องครับ นะครับตัวนี้เป็น rack นะครับ rack 3ฝานะครับของ NTS นะครับมีล้อเข็นนะครับพี่น้องนะครับ มีล้อเข็นเรียบร้อยนะครับมีล้อเข็นนะครับเข็นได้นะครับ ก็จะเปิดหน้าเปิดบนนะครับใส่มิกเซอร์ได้นะครับ แล้วก็เปิดหลังนะครับพี่น้องครับก็จะมีสนิมขึ้นบ้างนะครับตามมือจับแบบนี้นะครับพี่น้องนะมีสนิมนะครับนะครับมือจับมีสนิมขึ้นนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ราคานะครับราคา 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทนะครับส่วนพี่น้องท่านใด สนใจสินค้าตัวไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาทางร้านนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ